เรื่องหนึ่งไปที่สมุทรปราการนะคะ เด็กชายวัย สิบสี่ ปีค่ะ ปีนขึ้นไปเล่นบนดาดฟ้าเรือ แล้วเกิดเป็นลมวูบตกลงไป
อืม
ในแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ปัญหาคือว่าเพื่อนไม่กล้าบอกใครนะคะ จนเวลาล่วงเลยผ่านไปแล้วหลายชั่วโมง จึงไปบอกให้คุณแม่มาหา หากันนานค่ะกว่าจะพบร่างนะคะ ในที่สุดก็ตอน เก้าโมงก็พบว่าตัวของน้องเนี่ยเป็นศพไปแล้วค่ะ ลอยมาติดที่ริมเขื่อนของโบสถ์คริสต์นะคะ ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของคุณแม่ แล้วก็ญาติๆนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตำรวจได้รู้เนี่ยประมาณตั้งสี่ทุ่มครึ่งแล้วล่ะค่ะ ตำรวจสถานีตำรวจภูธรพระประแดงนะคะ ได้รับแจ้งว่ามีเด็กตกแม่น้ำเจ้าพระยาและสูญหาย บริเวณท่าเรือข้ามฟากท่าน้ำพระประแดง ก็ประสานเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำนะคะ จากมูลนิธิป่อเต็กตึงลงไปช่วยงม ไปตอนสี่ทุ่มครึ่งก็ดึกแล้วนะคะ
ใช่ครับเด็กที่จมลงไปในน้ำเนี่ยอายุสิบสี่ปรากฏว่าผู้ที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยอายุสิบห้านะฮะเล่าให้ฟังบอกว่าตนเองก็มานั่งเล่นบนดาดฟ้าท่าเทียบเรือข้ามฟากไปพระประแดงนี่แหละมาด้วยกันสามคนตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่แปดจนกระทั่งสิบโมงเช้านี่แหละปรากฏว่าอากาศคงจะร้อนจัดเด็กอายุสิบสี่คล้ายๆเหมือนเป็นลมแล้วก็วูบตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาเลยตอนนั้นเด็กสิบห้าที่เป็นเพื่อนกันเนี่ยไม่กล้าไปแจ้งผู้ปกครองกลัวกลัวว่าจะมีความผิดเดี๋ยวคนจะหาว่าเอ๊ะผลักหรือเปล่าหรือยังไงจนสุดท้ายมารู้กันเนี่ยกลางค่ำกลางคืนแล้วฮะคุณผู้ชมเพราะว่าเด็กอายุสิบห้าตัดสินใจไปบอกแม่ของผู้สูญหายแม่ตกอกตกใจรีบมาดูแจ้งตำรวจมาตรวจสอบที่เกิดเหตุก็อาศัยชุดประดาน้ำของมูลนิธิป่อเต็กตึงนี่แหละลงงมไปเมื่อคืนนี้ไม่เจอแต่ว่ามาเจอร่างเก้าโมงเช้านะครับเป็นศพติดริมเขื่อนโบสถ์คริสต์ท่ามกลางความโศกเศร้าของพ่อแม่แล้วก็ญาติต่างๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ เบื้องต้นก็จะส่งศพของเด็กชายคนนี้นะคะ ไปตรวจสอบที่สถาบันนิติเวชค่ะ เพื่อที่จะหาสาเหตุของการเสียชีวิตที่แท้จริงนะคะ ก่อนที่จะมอบให้ครอบครัวได้ไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ คุณผู้ชมคะ เราไปพักกันสักครู่